ถ้าวันนี้คุณอายุเกิน ห้าสิบ แล้ว แล้วยังไม่มีเงินเก็บเป็นก้อน อยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ไม่ใช่เพื่อให้คุณรู้สึกแย่ แต่เพื่อให้คุณหยุดไหล ก่อนที่ชีวิตจะพาคุณไปไกลกว่านี้ ไกลจนแก้ไม่ทัน อายุ ห้าสิบ บวก ไม่มีเงินเก็บ ไม่ใช่เรื่องแปลก และคุณไม่ใช่คนล้มเหลว คนรุ่นนี้ส่วนใหญ่โตมากับคำสอนว่าทำงานหนัก เดี๋ยวชีวิตจะดีเอง แต่ไม่มีใครสอนว่าเงินต้องวางแผนยังไง แก่ตัวไปแล้วรายได้จะหายไปแค่ไหน พอถึงวันนี้แรงเริ่มน้อย โอกาสเริ่มหาย แต่ภาระยังอยู่ครบ และปัญหาคือถ้าคุณไม่หยุดคิดตอนนี้ ชีวิตจะไม่อยู่กับที่ มันจะไหลลงช้าๆ แบบที่คุณไม่รู้ตัว อยากให้คุณลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าอายุ ห้าสิบห้า ยังไม่มีเงินเก็บ คุณจะเริ่มยอมทำงานที่ไม่อยากทำเพราะไม่มีสิทธิ์เลือก พออายุ หกสิบ ร่างกายเริ่มฟ้อง แต่คุณยังต้องทำงาน ไม่ใช่เพราะอยากทำ แต่เพราะถ้าไม่ทำเท่ากับไม่มีเงินกิน และวันที่เจ็บป่วยจริง ๆ ค่าใช้จ่ายจะไม่ถามคุณว่าพร้อมไหม ตอนนั้นเองหลายคนเริ่มพูดคำที่เจ็บที่สุดในชีวิตคือ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ชีวิตแบบนี้ไม่ได้พังในวันเดียว แต่มันพังจากการปล่อยให้มันไหล โดยไม่หยุดคิดสักครั้ง ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ แต่เกิดจาก สาม กับดักใหญ่ กับดักแรก คิดว่าเดี๋ยวก็มี แต่ไม่เคยถามว่ามีจากอะไรและเมื่อไหร่ กับดักที่ สอง ช่วยคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เลี้ยงลูก ส่งหลาน ช่วยญาติ จนลืมไปว่าคนที่ไม่มีเงินตอนแก่จะไม่มีใครช่วยได้จริง กับดักที่ สาม ไม่กล้าหยุดดูความจริงเพราะกลัวเจ็บ กลัวรู้ว่าตัวเองพลาดมาเยอะ แต่การไม่ดูความจริงคือการปล่อยให้ชีวิตตัดสินเราแทน ไม่ได้จะบอกให้คุณรวยนะคะ แต่จะบอกให้คุณรอดอย่างมีศักดิ์ศรี ถ้าคุณอายุ ห้าสิบ บวก และยังพอมีแรง สิ่งแรกที่ต้องหยุดคือ หยุดคิดว่าแก่แล้วสายไปแล้ว เพราะถ้าคุณยังหายใจ คุณยังปรับทิศได้ หยุดใช้เงินเพื่อรักษาหน้า อายเพราะไม่มีเงินไม่อันตราย แต่อายจนไม่กล้าปรับชีวิตอันตรายกว่าเยอะค่ะ หยุดหวังพึ่งคนอื่นเป็นแผนหลัก ลูกไม่ใช่แผนเกษียณ ญาติไม่ใช่ประกันชีวิต แล้วเริ่มทำสามอย่างนี้แทน หนึ่ง รู้ตัวเลขชีวิตตัวเองให้ชัด สอง ลดรายจ่ายที่ไม่ได้ช่วยให้รอด สาม สร้างรายได้ที่ไม่ใช้แรงล้วนๆ ไม่ต้องเร็วแต่ต้องเริ่มจริง ๆ อายุ ห้าสิบ บวก ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือจุดตัดสินใจครั้งสุดท้าย คุณอาจแก้ไม่ได้ทุกอย่าง แต่คุณเลือกได้ว่าจะปล่อยให้ชีวิตไหลต่อ หรือจะหยุดมันไว้ตรงนี้ เพราะวันที่คุณไม่มีแรง ไม่มีเงิน และไม่มีทางเลือก มันเจ็บกว่าการยอมรับความจริงวันนี้มาก ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหยุดคิดได้ นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ